เขาอธิบายให้กูฟังว่าตอนแรกเขามึงตกลงกันไว้ที่มึงเรียกเขาสามแสนถูกต้องไหม
ใช่
แล้วพอเขาโอเคตกลงเสร็จปุ๊บมึงก็ไปบอกเขาว่าไม่เอาแล้วสามแสนเขาก็นึกว่ามึงอ่ะใจดีไม่เอาเงินแล้ว
ไม่คือ
มึงก็บอกไปเลยว่าเอาห้าแสนแทน
คือผม
อ่ะ
คือน้องอ่ะคือน้องอ่ะมันขอตอนแรกผมจะแทงคนชื่ออะไรนะมิวนิกด้วย
เองข้าอยากเปลี่ยนสีรถแล้วว่ะรู้สึกว่าเวลาตอนร้อนไล่รู้สึกแม่งแสบตามาก
ใช่รู้รู้สึกว่าเปรี้ยวมาเลยอ่ะสีมะนาวว่าไงพี่
มามาตู้ไหนไอ้เรื่อง
น้องมะนาวตาบอดสีหรือเปล่า
พี่เฉินเรียก
โอเคครับเดี๋ยวไป แกฉันต้องไปตู้แล้วล่ะฉันต้องไปคุยกับแกงแล้ว
โอเค
ฉันพาแกจกได้แค่นี้แหละได้กี่กองละ
ไม่รู้ว่ะ
ถือว่าขายได้หลายบาทแล้วนะ
ก็ได้หลายพันอยู่นะ
เยี่ยโคตรกระตุกแต่ไม่กระตุก
เออมันหน่วงหรือเปล่าวะ
โอเคขอบคุณมากว่าเจอกันครับ
โชคดีมีใจ
โชคชัยมีวัว
อ๋อถ้าสามห้าแล้วไม่อั้นหรองั้นสามห้าน้องขายครับมาเจอตู้เลยโอเคค่ะ
มาแล้วนี่ในทวิตอ่ะ
เนี่ยมีอะไรต่อไหมครับ
ครับ
สรุปเสียงไอ้ก๊อตไหมก็คือเสียงไอ้ก๊อต
มาเฟียเหรอ
ไอ้เรื่องคนนะแบบนี้ฮะ
เมื่อวานโวยวายอะไร
คุยที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรครับพี่
เมื่อวานหนูวิ่งกลับมาจากเมืองบนยันเมืองล่าง
ฮะ
เราก็ต้องเข้าใจหน่อยดิเออ
ไหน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 
ก็ต้องโดนปิดอู่
เข้าใจครับแล้วนะจัดการเรียบร้อยยัง
ครับนะ
เรียบร้อยแล้วไอ้เรื่อง
ครับ
คิดถึงไอ้ก๊อตไหม
มีคนมาอ่ะวันนี้มา
ครับ
คิดถึงเหรอ
คิดถึงกอด
ขอกอดทีนึง
ตรงนี้คุยได้เลย
ตรงไหนไอ้เรื่องมาดิเรื่อง
ครับ
เฮ้ยเชี่ยบ้ากาม
จะได้ฟังกัน
หลบไปดิ
ไม่
นิดเดียวผมขอกอดนิดเดียวเองนะคิดถึงน้องสาวไหม
ไม่คิดถึงพี่ช็อกโกแลตที่สุด
คิดถึง
ได้ข่าวว่ามีเรื่องกับเชื้อดำเหรอเรื่อง
ครับ
น่ารัก
แต่ผมเพิ่งคุยไปแล้วครับผมเพิ่งคุยไปแล้ว
ก่อนมั้งขอคุยธุระก่อนนะ
ยังไงบ้างอ่ะ
ก็เขาก็ไอเนี่ยเขาก็ยินยอมที่จะจ่ายครับพี่แต่เขาขอเวลาหน่อย
เรียกว่าแสนเลยเหรอ
สี่ครับ
โอ้ยสัตว์ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ
ไม่เยอะหรอกพี่ถ้าพี่รู้อ่ะ
เหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้นเอาเอาไหนมึงเล่ามาอ่ะมึงเล่ามาในมุมของมึงก่อนอ่ะ
โอ้โหมัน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 เยอะพี่มันเยอะมาก
กูอยากฟังก็เอาเยอะมากมึงก็เล่ามาให้หมดกูอยาก
เออว่างอยู่ว่างเหรอ
เออเอากูว่างพอดีเอามึงเล่ามากูอยาก
คือตอนนั้นครับง่ายๆมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของผมกับซาร่าและซาร่ามันก็ไอ้นี่พี่ไปทำแต่คือจบไปแล้วนะง่ายๆแต่แค่แบบว่ามันใช้เวลาที่มันนานเกินไปครับพี่เข้าใจไหม มันเป็นมันมัน
อะไรอ่ะ
ไงวะมันจบไปแล้วแต่มันใช้เวลานานเกินไป
เป็นคดีที่นานแล้วอ่ะมันเป็นคดีที่มันนานแล้วแล้วแม่งหายไปเลยอ่ะ
อะไรอ่ะมึงก็เล่าละเอียดไปสิ
โอเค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 
เออมึงขอ detail หน่อยดิว่าไอ้คำว่านานแล้วแล้วหายไปคือเหี้ยอะไรวะไม่เข้าใจ
เออ เออไอ้เหี้ยใครจะเข้าใจวะ
คือ คือมันอ่ะคือเอาง่ายๆคือคือมันอ่ะรู้ว่าซาร่าเป็นแฟนผมใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็ชวนซาร่าไปจกปูนแล้วคราวนี้มันก็หยอดซาร่ามันหยอดแบบมันรู้อะว่าเป็นผมอะเข้าใจป่ะพี่
อ่า อ่า
อ่าแล้วซาร่าก็สารภาพมาหมดแล้วว่าคือแบบว่ามันก็หยอดบ้างอะไรบ้างแต่มันก็รู้นะว่าเป็นแฟนบอลอะไรอย่างนี้แล้วคราวนี้ผมก็ไปคุยกับมันมันบอกว่าทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรมันก็รู้นี่ว่าเป็นแฟนกูมันก็บอกว่าแค่เล่นเล่นพี่ขำๆหนุกๆแค่แบบว่าภาษาภาษาวัยรุ่นคุยกันแค่นั้นเองแต่ซาร่าก็ไม่ได้เล่นด้วยนะผมผมก็คุยกับมันอย่างเงี้ยแล้วผมควรที่จะทำไงมันก็บอกว่า
อ้าว
แต่คือมันมี detail มันเยอะกว่านี้เว้ยพี่คุยกันเกือบแบบ
อ้าวมันก็ว่า detail มา detail มาให้หมดเลย
ก็เนี่ยก็เป็นก็ก็ผมก็เลยเรียกมันว่าอย่างนั้นน่ะเล่นๆของมึงอ่ะง่ายๆผมก็เลยเรียกแม่งสามแสนง่ายๆแต่มันก็บอกว่าอ่าผมยินดีที่จะจ่ายแล้วคราวเนี้ยมันก็มีผู้หญิง
อ่า อ่า
แฟนโชกุนเนี่ยแฟนเก่าอ่ะมันก็มาแบบว่าออกตัวแทนให้ว่าคือแบบชื่ออะไรนะ
ชื่อ
มิโกะ
ไม่ใช่มิวมิวมิวอะไรสักอย่างเนี่ย
มิวนิกมิวนิกมิวนิก
มิวแทน
มิว
นั่นแหละ
ไม่ใช่
นิกมิวนิก
ง่าย
อ้าวก็ไปให้มันจะถ่ายชื่อทำไมล่ะเออ
ๆมันมาออกออกตัวแทนผมก็เลยบอกว่าจะจะยุ่งเกี่ยวใช่ไหมง่ายๆ
เอาต่อ ครับ อ่า
มิวนิกอยู่แก๊งนั้นหรอ
คุณอยู่คุณไม่ได้อยู่ในเหตุ
อย่าเพิ่งไม่ออกตัวแทนในความหมายคือออกตัวแทนยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ก็คือแบบว่าเหมือนแบบ คือแบบว่ามาเจรจาให้ผมก็ไม่ยอมผมไม่ยอมอยู่แล้วง่ายๆผมก็แบบว่า เพราะมันยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะคือผมก็บอกแล้วว่าคือแบบเออ หามาให้ได้ก่อนให้มันให้มันรู้ก่อนให้มันรู้เม็ดเงินก่อนอ่ะคือแม่งแล้วเสร็จแม่งก็หายไปเลยเว้ยพี่
อ่าฮะ
แล้วผมต้องไปเจอมันที่ผับปุ๊บผมก็เลยถามแล้วคราวนี้มิวนิกก็เหมือนแบบว่าผมก็เลยถามก่อนเลยว่าคือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมเป็นพี่น้องกันเขาก็บอกเป็นพี่น้องกันพี่น้องไม่โกหกหรอกแต่เขาก็เหมือนแบบว่า
อืม อืม
ก็คือผู้ชายมันก็เป็นวัยรุ่นก็คือแบบหยอดแบบเล่นๆคงไม่คิดอะไรหรอกมั้งง่ายๆน้องมันคิดอย่างเงี้ยอ้าว
ง่ายง่าย ง่าย ง่ายง่ายอ่ะ
แล้วผมควรที่จะต้องทำไงอ่ะก็คือมันหยอดเล่นๆนะ
มึงไม่เตะหน้ามันนะมึงเตะหน้ามันดิ
ก็ผมก็ผมก็เลยแบบว่าแล้วแล้วหลังจากนั้นผมพูดอะไรไปไม่รู้ผมมัน เหมือนมันก็อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเนี้ยพี่เข้าใจไหม ผมก็เลยแบบแทงแม่งเลย จะชุด
แทงแทงผู้ชาย
หัวแทงแม่งสองคนอ่ะ
<laughs>
ง่าย
อ่า
อืมนั่นแหละครับ
ง่ายง่ายปะ
แล้วคราวเนี้ยผมให้เวลามันไว้พี่ คือตอนแรกผมก็บีบเวลาแล้วคราวนี้ผมให้เวลามันปุ๊บ
เออ
เอ่อประมาณห้าวันผมทักไปหามันไม่ตอบไม่มีไม่มีอะไรเลยผมก็ให้เวลามันอีกจนสองอาทิตย์แล้วอ่ะจนจนผมต้องต้องตามเรื่องกับเชิ้ตดำเองคราวนี้เชิ้ตดำก็หายเลย
อ่า
ๆ
หายไปอีก ง่ายจนถึงเวลาเนี้ยจนได้คุยอ่ะก็คุยกันก็เคลียร์กันแล้วครับพี่ ผมก็เลยลดให้
เวลาว่า
ก็เคลียร์ว่าคือแบบเออก็ให้เวลาน้องมันหน่อยเพราะว่าผมก็บอกน้องไปแล้วแต่คือผมก็ถามว่าทำไมแบบไม่ติดต่อกลับเลยทำไมผมต้องให้ผมตามเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ ที่ที่ฟังมารู้เรื่องไหม
ลดว่าดอกแรกสามแสนสรุปมาสี่แสน
ตอนดอกแรกห้าแสนเลย
สี่แสน
มึงคุยวันไหนเรื่องถามก่อน
คือเพิ่งคุยเพิ่งคุยวันนี้เลยครับพี่
วันนี้มันก็เพิ่งมาบอกกู
ก็คือเพิ่งคุยตอนที่ตู้เลยครับคุยกับไคเซอร์อะไรสักอย่างอะ
ไคเซอร์ทูน่า
ใครเซอร์ทุน
ใครไคเซนดิใช่
อ้าวแล้วกูจะรู้ไหมล่ะไคเซนไอ้เหี้ย
ไคเซนอยู่แก๊งเขาอะครับ
ชื่อเขา
ไม่ใช่
ไคเซน
ไม่ใช่ไคเซน
เออน่าตลกว่ะเออ
เข้าล็อกพอดีเลยนะ
ขอเล่นบ้างได้ป่ะไอ้สัตว์
แต่
อ่ะแล้วสรุปคือวันนี้มันเขามาคุยกับกู ว่ามึงอ่ะไม่ยอมจบนะให้กูช่วยไกล่เกลี่ยให้หน่อย
ไม่คือผมเอ้าคือผมคุยกับเขาแล้วนะ
คือเขาว่าคุยกันนะก็คือเอาง่ายๆเขาไม่อยากเสียตังค์เยอะขนาดนั้น ที่อยากให้น้า
ไม่อยู่ดีไอเรื่องบอกว่าเขาตกลงเรียบร้อยแล้วแล้ว
ทำให้
คือตกลงเนี่ย
ไม่ยอมจบ
ผมผมอธิบายให้คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาคุยกับผมอยู่ผมก็ถามว่าสรุปวันไหนคุยคุยกับเขาแล้วเขาบอกขอเดี๋ยวเขาขอเวลาหน่อยแล้วเขาก็บอกว่าอะไรผมอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวให้คำตอบเดี๋ยวทักมา
คือ
ชื่อใครเซ็นนะ
อ่ะเดี๋ยวเขาอธิบายให้กูฟังว่าตอนแรกเขามึงตกลงกันไว้ที่มึงเรียกเขาสามแสนถูกต้องไหม
ใช่
แล้วพอเขาโอเคตกลงเสร็จปุ๊บมึงก็ไปบอกเขาว่าไม่เอาแล้วสามแสนเขาก็นึกว่ามึงอ่ะใจดีไม่เอาเงินแล้ว
ไม่คือ
แล้วมึงก็บอกไปเลยว่าเอาห้าแสนแทน
คือผม
อ่ะ
คือน้องอ่ะคือน้องอ่ะมันขอตอนแรกผมจะแทงคนชื่ออะไรนะมิวนิกด้วย
อ่าฮะ
น้องมันเลยขอบอกว่าพี่ไม่ยุ่งกับมิวนิกได้ไหมง่ายๆผมก็เลยทักข้อความไปแล้วพี่มันน่าจะมันมันน่าจะรู้เรื่องตรงข้อความนะมันก็แบบยอมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันขอเวลาผมก็งงกับมันนะ
อันนี้ขอ เดี๋ยวขอขอคุยกับไอ้นี่หน่อยได้ไหมมึงมึงเรียกเขามาดิไอ้ชื่ออะไรนะ
ใครเซ็นใช่ไหม
เขามาคุยกันเนี่ยต่อต่อ
แล้วก็เรียก
ใครเซ็น
ไปเลยจะได้รู้ว่ามันยังไงเว้ย
ใครเซ็น
มึงเรียกไอ้นี่มาด้วยไอ้ซาร่ามาด้วย
ถามดิสรุปใครเซ็นเนี่ย
ไม่ไม่ซาร่าไม่เอาพี่
ง่าย
จบไปแล้ว
ง่ายไหมเอา
ซาร่าไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะ
ซาร่าคือต้นเรื่องไอ้เหี้ย
ไม่มัน
ควรเรียกซาร่ามาด้วย
ไม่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 พี่ขอแหละ
อ่ะงั้นเรียกมะนาว
เฮียอย่างน้อยมึงก็ต้องให้น้าคุย
มันไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ต้องพูดไอ้เกียร์ไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยเราคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับ
เอออย่างนี้มันไม่มี
สรุปยังไงครับ
คุณไม่รู้เรื่อง
เรามาคุยกันน้าหน่อยไหม
ใช่จะไม่รู้ไงว่าใครเซ็น
บอกมาเลยกุญแจแดงแค่นั้นแหละ
กุญแจแดงมากุญแจแดงหน่อยครับ
ครับครับครับ
เฮ้ยบางมองหน้ากูมึงจะเอาอะไร
คือเรื่องอ่ะ
ไม่ใช่ก๊อตนะ
คือผมไม่อยากให้มันถึงเพิ่งผมไม่อยากให้ถึงแก๊งไงพี่
อ๋อ
เอาเปล่าครับน้าไม่มีอะไรครับ
โหไอ้สัตว์
เรื่องพี่ว่าเรื่องมันสะเทือนใจไปว่ะมาเฟียพี่ขอกอดทีนึงพี่รับไม่ได้ว่ะ
เออ
โอ้ยพี่ชายอ๋อ
อืม
โหไอ้สัตว์กูถ่ายไว้หมดกูบอกช็อต
โอ้ย
ทำอย่างนั้น
ไม่มีแฟนโหคิดอะไรเยอะ
พี่ชกรมีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้ว
ไอ้ก๊อตไม่มีแฟน ก๊อตมึงบอกไปดิ
โสด
นี่เป็นไงเออ
ไอ้ก๊อตไม่มีแฟนมีแต่ผัวตัวดำๆยืนอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
มาเฟียก่อยก๊อตบ้างดิใช่ก๊อตอยากโดนกอดบ้างปะ
อยากได้กอดที่อบอุ่นจากน้องสาว
นี่นี่
กอดพี่ชายอยู่ที่เยอะ
เยอะเยอะ
รอมาตั้งนานสุดท้ายเป็นได้แค่พี่น้อง
รู้จักไอ้สกอตด้วยเหรอ
ไม่เขานี่ไงก็
จุดกำเนิดไอ้
ให้เล่าให้ฟังปะให้เล่าให้ฟังปะ
อ่าไหนเล่าให้ฟังกันดิ
ที่จำสมัยเราไปดาวไอ้เฮียดาวอะไรวะไอ้ดาวเฮียน่ะที่เออ
จำได้
นั่นแหละคนนี้แหละที่ก๊อตมาเรา
เอาคนนี้เหรอที่ลงมาเล่นกันตรงไอ้ที่ลางเบิกรถอ่ะ
เออ
โอ้ยสัตว์ก๊อต
เนี่ยเนี่ยเขามาแล้วผมคุยกับคนเนี้ย
เราเนี่ยอ่ะลองดูครับลอง
ง่ายง่าย
อยากรู้เหมือนกัน
ง่าย
อืม
เอ้าไม่ใช่เองนี่
ไม่ใช่แต่คนเนี้ยเป็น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 คนคุยให้ทุกอย่าง
ไม่ใช่ ผมครับ รับเรื่องให้ไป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 คุยกับสแตมให้ครับนะ
เอ้าแต่ว่าไอ้คนนั้นเขาเป็นคนมาคุยกับพี่นะแล้วอย่างนี้ไม่คุยกับต้นเรื่องแล้วมันจะรู้เรื่องเหรอ
แล้วก็ตามตามตามมาได้ไหมครับ
คุย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมตามมา
ง่ายๆครับตามมาง่าย
ไอ้เรื่อง
เดี๋ยวเราเรารับ
ต้องบอกไว้เลยว่าต้องเรียกต้องเรียกต้นเรื่องอีกคนหนึ่งมาด้วยนะ
มึงถาม
ไม่เอา
ว่าขายเท่าไหร่
คือผมมาเป็นคนตามเองคนนั้นไม่เกี่ยวเลยคือผมมาเป็นคนตามหมดทุกอย่างผมอยากรู้ว่ามันเป็นไงแต่แค่ผมติดแค่คำพูดแบบว่ามันแค่แบบหยอดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวลองคุยกับมันดูก่อนแล้วกันถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องเรียกผู้หญิงมาด้วยแล้วกัน
น่าจะไม่อยู่ในเมืองแล้วครับนะตอนเนี้ย
คุณนะ
ตอนแรกอะผมเรียกไปสามแสนแล้วคราวเนี้ยน้องมันหายไปเลยจนผมต้องตามกับเชิ้ตดำเองอะ
ใช่ใช่แต่แต่เขาที่เขาบอกกับคุณ Bun Reuang ว่าอันเนี้ยคุณ Bun Reuang บอกว่าไม่เอาแล้วบอกว่าแทงแทงเขาบอกว่านั้นคุณ Bun Reuang ก็บอกขอชีวิตเลยไม่เอาแล้วสามแสน
ผมไม่ได้ขอชีวิตนะผมพูดอะ
อ่า
ใช่ผมเป็นคนพูดไม่ผมไม่ขอชีวิตนะน้องมันน้องมันมาขอข้อความกับผมเองว่าผู้หญิงขอไม่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงได้ไหมผมก็ไม่ยุ่งให้
ครับ
ใช่ครับถ้าข้อความถ้าข้อความมันมีอยู่นะผมส่งให้ดูละแต่นี้มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะ
คือผมก็อยากให้มันจบไงมันมันมันคือแบบมันนานแล้วครับเป็นเป็นครึ่งเดือนแล้วเนี่ยจะครึ่งเดือนแล้วอะเรื่องเนี้ย
ไม่ผมว่าจบแน่แหละแต่ว่าเนี่ยเนี่ยผมเลยเรียกเรียกเชิ้ตดำมาคุยว่าผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าไปทะเลาะกันตอนไหน
ผมก็เป็น
ผมไม่รู้เรื่องเลย
น้องก็เพิ่งมาเล่าให้ผมฟังนะก็มา
คือ อาเฉินเข้าใจป่ะผมอยากให้เขาคุยกันสองคนเลยเจอกันเพราะว่าเราเราเป็นเป็นแบบส่วนกลางอะรับรับเรื่องรับเรื่องสองฝ่ายเราเราเราจะ final ไม่ได้อะครับอันเนี้ย
อ่าใช่
อยากให้เขามาเจอกันอะ
อ๋อแต่
คือ
ไอคนนั้นก็ไม่ยอมไม่กล้าคุยเหรอหรือไง
คือพี่เขาคือมันคุยสองสองแล้วพี่แล้วคราวเนี้ยมันก็ไปดึงคนนู้นคนนี้มาเข้าใจป่ะพี่จนแบบว่าเออจนผมแบบยังไงจนงุนหงิดอะคุยไปแล้วรอบนึงอะ
ไม่ง่ายแล้วว่าไม่ง่ายแล้ว
คือที่เขามาคุยกับน้าเนี่ยก็คงแบบว่ามันมันจำนวนกันมันเยอะมั้งครับคือแบบมันคงไม่ไหวอะ
อืมอืมอืมอันนี้อันนี้ผมพอพอเข้าใจอยู่แต่ผมเลยถึงถามไงว่าเอ๊ะทำไมเรื่องมันเป็นยังไงทำไมเรื่องมันถึงเรียกเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยเนี่ยถึงถึงเรียกเชิ้ตดำมาคุยครับว่าว่ามันยังไงกันแน่แล้วเรื่องมันมันคือมันมันเกี่ยวกันหรือยังแล้วมันยังไงเพราะว่าถามว่าเยอะไหมผมก็ว่าเยอะ
ครับ
นั่นแหละครับผมเลยเรียกเชิ้ตดำมาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อะไรยังไงเนี่ยแต่เห็นนี่มาก็บอกว่าผมไม่ใช่เจ้าตัวแล้วต้องรอเจ้าตัวมาคุยผมก็เลยไม่รู้ยังไงไง
อืม
อย่างนี้ยังไงดีเอ่อก็ต้องรอเจ้าตัวมาอีกถูกไหมครับถ้าอย่างนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฝากเรื่องไว้ที่มึงแล้วกันเฉินลองคุยดูก่อน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมลองคุยกับคนชื่อสแตมใช่ไหมงั้นเป็นผมฝากเป็นเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเมมเบอร์ผมไว้ได้ไหมครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนชื่อ
สแตม สแตมผู้หญิงผู้ชาย
ชายดิ
อ๋อ
สองสี่เจ็ดสี่สี่ครับเบอร์ผมสองสี่เจ็ดสี่สี่ถ้าเกิดสมมติว่ามาแล้วยังไงเดี๋ยวลองติดต่อมาหาผมหน่อย
ง่ายๆครับง่าย
ว่าแบบเออคนชื่อสแตมเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองคุยดูเดี๋ยวพา
และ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 ที่ผมไม่บอกแก๊งอะพี่คือคือด้วยความว่ามันมีเรื่อง
มันเป็นเรื่องส่วนตัว
เขาใช่แบบ
มึงเหรอหรือไง
ใช่ใช่ครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วคือแบบผมก็มันคือเรื่องส่วนตัวเข้าใจไหมครับพี่แล้วผมก็ไม่อยากจะให้เอาแก๊งเข้ามาไอ้นี่ด้วย
อ่า
ผมไม่อยากเพราะว่าผมไม่ได้มีเรื่องกับแก๊งเขาอะไรทั้งนิดนึงเลยแต่แค่คำพูดมันแบบว่ามันแบบเล่นๆนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยผมแค่พูดตามอะไรมันเกินะ
อ่า ก็รู้แต่ปัญหาคือตอนนี้กลายเป็นว่าฝั่งเขาว่าเรื่องมาถึงสภาแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วถึงสภามันก็ต้องถึงแก๊งปะวะถูกปะล่ะถ้าถามว่าเรื่องไม่ถึงสภาพี่ก็คงไม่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 ยุ่งไม่อะไรเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวมึงก็ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เรื่องมาถึงสภาแล้วไง
คืออันนี้ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะคุยกันเองก่อนดีกว่า
ได้ครับพี่
ไอ้เปรมเดี๋ยวพี่ขอเพลงกับเอดีรวมหน่อยเดี๋ยวพี่จะหาช่องใหม่
ง่ายๆง่าย
เดี๋ยวกูวิ่งมาแล้ว
คือไอ้เรื่องก็ลองคุยกับเขาเองมัน
ครับ
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกแล้วตอนนี้สถานการณ์มึงเป็นไง
อะไรนะครับ
สถานการณ์มึงเป็นไงก็คือเลิกยุ่งกับคนนั้น
ใช่ครับ
หล่อว่ะ
ก็คือก็คืออย่างนี้บุญ Bun Reuang ถ้าสมมติว่าเขาสะดวกเข้ามาอย่างนี้ใช่ป่ะครับก็ก็แบบว่าถ้าตกลงกันก็ถ้าตกลงกันได้ก็คือตอนนั้นคือจะให้คนรับแบบให้นาศิลาอยู่ด้วยอย่างนี้ดีไหมหรือว่ายังไงดีครับ
ไม่ก็คุยกันก่อนก็ได้ครับเหมือนที่น้าบอกอ่ะ
ได้
แล้วก็ค่อยถ้ามันยังไงก็เดี๋ยวก็ค่อยขึ้นสภาก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
เรื่องมันแบบมันก็เข้าใจเนาะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแบบเรื่องเรื่องผู้หญิงอ่ะคือเข้าใจเข้าใจว่าแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนเนาะเชื้อดำก็ต้องเข้าใจเนาะมันมีอารมณ์ได้แต่ว่าบางทีมันก็ มันก็เยอะเกินไปจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเงิน แต่ถ้าเกิดว่าอาสมมติมันจะฆ่ากันตายแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่มีปัญหาหรอก จะตีกันจะยับแค่ไหนอ่ะมันก็คงไม่มีปัญหาแต่เรียกเงินขนาดเนี้ยมัน มันค่อนข้างมากเกินไป เพราะว่าเรา limit ตั้งไว้ที่สามแสนแต่โอเค อันนี้คือมึงเคลียร์นอกใช่ไหมเรือง
อ่า
มึงเคลียร์นอก ก็มันก็แล้วแต่มึงแต่โอเค ตอนเนี้ยเขามาขอให้ช่วย ก็ลองดูแล้วแต่มึง อันนี้แล้วแต่มึงนะ ลองไปคุยกันเองก่อนนะเพราะถ้าเกิดว่า
คือ limit ที่สามแสนผมเพราะว่าผมผมรู้ครับ
อ่า
แล้วเพราะว่าคือ แล้วคราวเนี้ยมันหายคือแบบหายไปเลยจริงๆจนจนผมก็คุยกับเชิ้ตดำแล้ว แล้วคราวนี้เชิ้ตดำก็หายไปด้วย จนผมแบบ
คือคือบางทีมันไม่ได้หายอะเวลา ไอ ซี เราไม่ตรงกันมากกว่าครับ จริง ๆ ผมก็เข้าตลอด
ประมาณกี่โมงครับ
นะ จริง ๆ ช่วงเนี้ยผมอยู่ตั้งแต่หัวค่ำยันยันน่ะตีสองตีสามครับ อยู่ตลอด
ผมก็อยู่ช่วงหัวค่ำนะ
แบ็คมีข้าวปะ
ครับครับ
มีเลยครับ
ไม่ก็เป็นอย่างนี้แหละเรื่องเอาเป็นว่าตอนนั้นมันอาจจะจังหวะไม่ตรงหรืออะไรที่อะไรก็ว่าไปแต่ว่าก็เนี่ยหลังจากนี้เดี๋ยวคนชื่อสแตมมาเดี๋ยวพี่ไปไปคุยด้วยว่ามันยังไงกันแน่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันโอเคไหม
ครับ
เออประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยวเราลองดูว่ายังไงก็โอเคครับขอบคุณเชิ้ตดำด้วยแล้วกันยังไงเดี๋ยว
ครับอาเชิญ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเออสแตมมาติดต่อแล้วกัน
ได้ครับ ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เหี้ยแล้วคนอยู่
เออบินบินบินเดี๋ยวพี่ขอเพลงกับ เอ ดี เดี๋ยวพี่เก็บรวม
พี่เฉินมีข้าวป่ะพี่เฉินมีข้าว
คนกลางก็หาย
เรื่องแต่ว่าพี่ว่าหนักไปหน่อยนะมึงเรียกมาห้าแสนหนักจริงหนักหนักมาก
ไม่แต่ผมลดให้เขาแล้วพี่
เปิดกล่องครับ
สี่แสน
น่าจะอย่างน้อยอ่ะพี่ว่าสักสองสามแสนอ่ะกำลังพอได้เว้ยเพราะเชิ้ตดำมันก็แก๊งใหม่มึงอย่าลืมพี่ว่ามึงเรียกหนักไปหน่อยก็ลด
ไม่มีอะไรพี่
แล้วกัน แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันยังแบบทำอีกอ่ะก็แปลว่ามันจงใจจะกวนตีนแล้วแหละนั่นก็อีกเรื่องค่อยว่ากัน
มีมึงอะกูอะ
เรื่อง
จะเอาอะไร
ไงไอ้เรื่องมันเรียกเชิ้ตดำตอนแรกเรียกห้าแสนเขาก็เลยไม่มี
เรียกสามตอนแรกเรียกสาม
อ่าตอนแรกเรียกสามแล้วคนชื่อมิวนิกมายุ่งใช่ไหมมึงเลยเรียกห้า
ไม่ไม่ไม่
ไง
คือตอนแรกก็เรียกสามแสนแล้วคือทั้งทั้งคนกลางทั้งไอ้นู่นอ่ะมันหายหมดเลย คือมันหายเกือบสองอาทิตย์อ่ะพี่
เออคือแม่งหายไม่ติดต่อมึง
เออคือผมทักไปแล้วคือแบบสรุปเอาไงครับ หายกิ๊กแล้วผมก็ต้องไปตามตัวเอง
มึงเลยขึ้นราคาถูกไหม
ใช่
อืมอืมอืมข้างหลังมึงก็บอกกูสิ
เอาพี่เคลียร์ของก่อน
เออเคลียร์ของให้ให้บินกันไปเดี๋ยวมา
เฮ้ยมึงมีเพลงกี่ขวดวะ
Everything you know is in your mind.